สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ คลิปวันนี้เราจะมาดูราคาสำหรับเดือนมีนาคมนะครับ มาดูกันว่า iPhone 13 Pro Max ยังมีขายไหม แล้วก็ถ้ามีขายซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ คลิปนี้สรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมดสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับ ในเรื่องของสเปคนั้น รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ หน้าจอของเขาเท่ากันกับ 14 Pro Max แล้วก็ 15 Pro Max นะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่มีรอยบากบนหน้าจอ ถ้าเป็น 14 Pro Max จะเปลี่ยนไปใช้เป็น Dynamic Island แทนนะครับ ในเรื่องของกล้องหลังนะครับ iPhone 13 Pro Max ให้กล้องมา 3 ตัวนะครับ ซึ่งความละเอียดของเขาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล เลนส์ 3 ตัวก็ประกอบไปด้วยเลนส์ wide นะครับ เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto มาพร้อมกับ LiDAR Scanner นะครับ ซึ่งทำให้การถ่ายภาพดีมากยิ่งขึ้น ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา 12 ล้านพิกเซล ส่วนชิปการประมวลผลนะครับ รุ่นนี้เป็น Apple A15 Bionic นะครับ ความเร็วประมาณ 3.1 กิกะเฮิรตซ์ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น iOS ซึ่งได้ไปต่อแน่นอนนะครับใน iOS 18 รวมถึง iOS 19 ก็น่าจะได้อัปเดตด้วย หน่วยความจำนะครับเขาบอกว่าให้แรมมา8 GB ROM หรือว่าความจุรุ่นนี้เริ่มต้นที่ 128 GB นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ประมาณ 4,352 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์นะครับ รุ่นนี้มีการเปิดตัวแล้วก็วางขายในปี 2021 นะครับ นับตอนนี้ก็ประมาณ 3 ปี ส่วนในเรื่องของสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 5 สีนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ iPhone 13 Pro Max ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์ siamphone.com ด้วยนะครับ ส่วนตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ท่านไหนที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวแบบละเอียดนะครับ ดูพรีวิวต่างๆ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max เริ่มดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 9 มีนาคมปี 2024 ซึ่งล่าสุดนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรก็มีขายบ้างเป็นบางร้าน แต่บางร้านสินค้าก็จะหมดนะครับ แนะนำลองไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านร้าน Banana IT กันก่อนนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ หรือว่าจะไปสอบถามที่ร้านของเขาโดยตรงก็ได้สำหรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุ ในส่วนของสีก็มี 4 สีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 27,900 สำหรับความจุ 128 GB ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ลองไปสอบถามดูก่อนได้ที่ร้าน Banana ทุกสาขา อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นของร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 13 Pro Max ความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านหรือว่าสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 27,900 สำหรับความจุ 128 GB อยากจะผ่อนได้นะครับ ผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือน ใครที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ร้าน Studio 7 ทุกสาขา ส่วนราคาจากทางด้านแอป Lazada นะครับ iPhone 13 Pro Max ก็ยังมีเป็นบางร้านนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านนี้สำหรับ iPhone 13 Pro Max ความจุ 256 GB เครื่องแท้ประกันศูนย์ ออกใบกำกับภาษีได้นะครับ ช่วงนี้ Lazada มีการจัดแคมเปญ Lazada Electronic Sale นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันที่ 7 ยาวไปจนถึงวันที่ 10 มีนาคมนะครับ มีส่วนลดแจกให้สูงสุดถึง 1,500 บาท ถ้าจะสั่งซื้อสินค้านะครับ อย่าลืมกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปรับคูปองส่วนลดก่อนได้ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 42,500 บาทนะครับ ราคานี้เป็นความจุ 256 GB สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Lazada นะครับ iPhone 13 Pro Max ความจุ 128 GB สีฟ้านะครับ หรือว่าสี Sierra Blue ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย แต่ว่าร้านนี้จะเป็นเครื่องมือ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสั่งเป็นเครื่องมือ 2 ก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้ ถ้าสนใจค่อยสั่งซื้อนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 28,890 บาท วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ จาก Banana Studio 7 แล้วก็ Lazada นะครับ ท่านชอบร้านไหนก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีเหลือน้อยสำหรับคนที่อยากจะสั่งซื้อ แนะนำเพิ่มเติมลองไปสอบถามดูก่อนนะครับ ของ Lazada ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเช็ครายละเอียดก่อนได้ถ้าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับ iPhone 13 Pro Max ปัจจุบันเดือนมีนาคมนะครับก็มีทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 Pro Max มีขาย 2 ความจุนะครับ 128 แล้วก็ 256 GB สำหรับความจุ 128 GB นั้น ซื้อได้ที่ราคา 34,900 นะครับเมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับถ้าเป็นโปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 28,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 ส่วน iPhone 13 Pro Max ความจุ 256 GB นะครับซื้อได้ที่ราคา 28,900 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 ถ้าเป็นโปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 32,400 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 36,900 ทุกโปรมีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านค่าย dtac นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 Pro Max นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุ ในส่วนของสีก็มี 4 สีนะครับราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 128 GB ขายอยู่ที่ 42,900 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 31,600 ย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับเหลือ 30,600 บาท รายละเอียดของแพ็กเกจเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับซื้อ iPhone 13 Pro Max ได้ที่ราคา 31,600 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,000 สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้รวมกันแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 1,200 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง ส่วนโปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 33,100 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญา 12 เดือนอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 900 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 34,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 100 บาท สัญญา 12 เดือนอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 700 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ซื้อ iPhone 13 Pro Max ได้ที่ราคา 37,100 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้รวมกัน 50 กิกเท่านั้นนะครับ ส่วนค่าโทร 300 นาทีนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS ซึ่งเขาก็จะมีหลายโปรให้เราเลือกนะครับ มาดูโปรที่น่าสนใจก็คือจะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ AIS นะครับไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้า มีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุนะครับราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคา 41,000 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือก 2 แบบนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 34,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 37,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าแบบรายเดือนที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 40,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ส่วนถ้าเป็นความจุ 256 กิกก็ซื้อได้ที่ราคา 38,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 41,200 ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดสัญญานะครับซื้อได้ที่ราคา 44,000 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max ในเดือนมีนาคมนะครับคลิปนี้สรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับชอบราคาของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสวัสดีครับ